สวัสดีครับนักเรียนทุกคน และก็สวัสดีอาวีด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณครูวันชัย แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยครับ
อาวีไปทำอะไรมาเหรอครับ เหงื่อเต็มเลยครับ
อาวีเพิ่งทำความสะอาดห้องเรียนเสร็จครับ พอดีวันนี้เป็นเวรของอาวีนะครับ
อืม ดีมากเลยครับอาวีอ่ะ ดื่มน้ำเย็นๆก่อนนะครับ แล้วก็ไปนั่งพักใกล้ๆพัดลมจะได้เย็นๆนะครับ
ขอบคุณครับคุณครู อ่า น้ำเย็นๆเนี่ย ดื่มแล้วสดชื่นจังเลยครับ
เย็นดีใช่ไหมครับ อาวีรู้ไหมครับ น้ำเย็นๆที่อาวีดื่มเนี่ย ครูมานำมาจากขวดที่แช่อยู่ในตู้เย็นครับ เอ อาวีรู้ไหมครับว่า การที่ตู้เย็นเนี่ยจะทำงานได้เนี่ยต้องอาศัยพลังงานบางอย่างด้วยล่ะครับ
อืมเหรอครับคุณครู พลังงานอะไรเหรอครับ
อ่าอยากรู้ใช่ไหมล่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ ก็เกี่ยวข้องกับพลังงานพอดีนะครับ เอาละ เราชวนเพื่อนๆไปอ่านเรื่องกันดีไหมครับ หลังจากอ่านเรื่องนี้นะครับ ครูก็เชื่อว่านักเรียนและก็อาวีนะครับ จะได้ความรู้มาตอบคำถามครูได้แน่นอนเลยครับ
จริงเหรอครับคุณครู
ครับ ไปเรียนกันเลยดีไหมครับ
ดีครับ
เรื่องที่จะอ่านในวันนี้คือเรื่องนี้ครับ อ่า มีชื่อเรื่องว่าอะไรครับนักเรียน อ่า เรื่องที่จะอ่านในวันนี้นะครับ มีชื่อเรื่องว่าพลังงานไฟฟ้ากับชีวิตครับ อ่า ก่อนที่จะไปอ่านเนื้อเรื่องนะครับ ครูมีคำถามคิดก่อนอ่านมาถามนักเรียนอยู่สามข้อครับ คำถามมีดังต่อไปนี้ครับ คำถามข้อที่หนึ่ง พลังงานคืออะไร ข้อที่สอง พลังงานมีแบบใดบ้าง และข้อที่สาม ถ้าเราไม่มีไฟฟ้าใช้จะเป็นอย่างไรครับนักเรียน ให้นักเรียนลองคิดหาคำตอบดูนะครับ แล้วก็จดบันทึกคำตอบไว้ก่อนนะครับ ระหว่างที่นักเรียนคิดแล้วก็จดคำตอบนะครับ นักเรียนสามารถกดพักวิดีโอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็กดเล่นต่อนะครับ เพื่อมาเรียนต่อไปนะครับ หลังจากที่อ่านเรื่องจบนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาตอบคำถามนี้อีกครั้งนะครับ ตอบคำถามเสร็จแล้วใช่ไหมครับนักเรียน เอาละครับ นักเรียนคิดว่าพลังงานคืออะไรครับ ตอบได้ไหมเอ่ย อาวีล่ะครับ
อาวี่ไม่รู้เลยครับคุณครู แต่อาวี่เคยได้ยินคำว่าพลังงานแสง พลังงานเสียง แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเหมือนกันครับ
อืม เยี่ยมมากเลยครับอาวี ครูคิดว่านักเรียนหลายๆคนก็เคยได้ยินคำว่าพลังงานเสียงแล้วก็พลังงานแสงเช่นเดียวกับอาวีนะครับ แต่ตอนนี้ถ้ายังไม่รู้ความหมายของคำว่าพลังงานไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราอ่านเรื่องจบแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาหาคำตอบกันอีกทีนะครับ คำถามข้อถัดไปครับ พลังงานมีแบบใดบ้างครับนักเรียน ตอบได้ไหมครับ อาวีคิดว่ายังไงครับ
อาวี่นึกออกแค่พลังงานเสียงและพลังงานแสงครับ
อืม โอเคครับอาวี นักเรียนล่ะครับ ตอบเหมือนหรือว่าแตกต่างจากคำตอบของอาวีไหมครับ อ่า นักเรียนลองคิดแล้วก็ตอบคำถามต่อไปนี้นะครับ ถ้าเราไม่มีไฟฟ้าใช้จะเป็นอย่างไรครับ นักเรียนลองคิดดูนะครับ เอ๊ะ แล้วอาวีล่ะครับ ตอบว่ายังไงเอ่ย
เราคงไม่มีแสงไฟตอนกลางคืนครับ
อืม เป็นคำตอบที่ดีครับอาวี นักเรียนล่ะครับ คิดเหมือนหรือว่าแตกต่างจากอาวีไหมครับ อ่า ตอนนี้ครูจะยังไม่เฉลยนะครับ นักเรียนเก็บคำตอบของตัวเองไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาหาคำตอบกันหลังจากที่อ่านเรื่องครับ ครับ ต่อมาครับ ในเรื่องที่อ่านเนี่ยก็จะมีคำสำคัญอยู่สามคำนะครับ ดังต่อไปนี้ครับนักเรียน คำแรกครับ คำว่าพลังงาน ภาษาอังกฤษอ่านว่า energy คำต่อมาครับ พลังงานกล ภาษาอังกฤษอ่านว่า mechanical energy และคำสุดท้ายครับ คำว่าพลังงานไฟฟ้า ภาษาอังกฤษอ่านว่า electrical energy อ่า นักเรียนรู้ความหมายของคำเหล่านี้ไหมครับ อ่า ถ้าไม่แน่ใจไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปหาความหมายจากเนื้อเรื่องที่เราจะอ่านต่อไปนี้นะครับ เอาล่ะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ เราไปอ่านเรื่องกันดีไหมครับ
ไปกันเลยครับ
ถ้านักเรียนอ่านไม่ทันให้กดพักวิดีโอไว้ก่อนนะครับ เพื่ออ่านนะครับ หลังจากนั้นค่อยกดเล่นต่อเพื่อมาเรียนรู้ต่อไปครับ ครับ ครูเชื่อว่านักเรียนน่าจะอ่านจบแล้วนะครับ แล้วอาวีล่ะครับ
อาวี่อ่านจบแล้วครับ
เยี่ยมมากครับอาวี เอาละครับ เรามาทบทวนความเข้าใจกันดีกว่าครับ ว่านักเรียนและก็อาวีนะครับ เข้าใจเนื้อเรื่องที่อ่านว่าอย่างไรบ้างนะครับ กิจกรรมในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ที่ต้องใช้พลังงาน มีอะไรบ้างครับนักเรียน ตอบได้ไหมเอ่ย อาวีล่ะครับ
การเดิน การเล่น การรับประทานอาหารครับ
ใช่แล้วครับอาวี เราต้องใช้พลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การเล่น หรือการรับประทานอาหาร ก็จำเป็นต้องใช้พลังงานนะครับ เอ แล้วพลังงานคืออะไรครับนักเรียน อาวีล่ะครับ ตอบได้ไหมครับ
พลังงานเป็นสิ่งที่ไม่มีน้ำหนัก ไม่ต้องการที่อยู่ครับ
เยี่ยมมากครับอาวีถูกต้องครับ ปรบมือให้ตัวเองเลยครับ ครับ พลังงานเป็นสิ่งที่ไม่มีน้ำหนัก และก็ไม่ต้องการที่อยู่นะครับ ถึงแม้พลังงานไม่มีน้ำหนัก ไม่ต้องการที่อยู่ ซึ่งหมายถึงไม่ต้องมีบริเวณหรือสเปซให้พลังงานอยู่เหมือนกับวัตถุทั่วๆไปนะครับ แต่พลังงานแสดงถึงความสามารถในการทำงานของสิ่งต่างๆได้ครับ เอ๊ะ แล้วพลังงานมีแบบใดได้บ้างครับนักเรียน ตอบได้ไหมเอ่ย อ่า อาวีล่ะครับ
อืม มีหลายแบบครับ ทั้งพลังงานความร้อน พลังงานแสง พลังงานเสียง พลังงานไฟฟ้าครับ
เยี่ยมมากครับอาวีถูกต้องครับ เอ๊ะ จากเรื่องที่อ่านเนี่ยนะครับ นอกจากพลังงานที่อาวีตอบไปเนี่ย ยังมีพลังงานอะไรอีกครับ ตอบได้ไหมครับ อา อาวีคิดออกไหมครับ
อ๋อ มีพลังงานกลด้วยครับ
เก่งมากครับอาวีถูกต้องครับ เอ แล้วพลังงานกลเนี่ยเป็นอย่างไรครับ ตอบได้ไหมครับ อืม ครับ จากเรื่องที่อ่านนะครับ พลังงานกลคือพลังงานที่ทำให้วัตถุสามารถเคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวได้นั่นเองครับ นักเรียนสามารถยกตัวอย่างพลังงานกลที่อยู่ในชีวิตประจำวันได้ไหมครับ ตอบได้ไหมเอ่ย อาวี่ล่ะครับนึกออกไหมครับ
อืม นึกไม่ออกเลยครับคุณครู
อืมไม่เป็นไรครับถ้ายังนึกไม่ออก เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันดีกว่าครับ ลองสังเกตคลิปดีๆนะครับแล้วเรามาคุยกันต่อครับ เอาละครับดูจบแล้วใช่ไหมครับนักเรียนและอาวีสังเกตเห็นอะไรที่อยู่ในคลิปครับ อาวีละครับ
คนปั่นจักรยาน จักรยานก็เคลื่อนที่ไปครับ
อืมเก่งมากครับอาวี ในคลิปนะครับก็จะเป็นคนปั่นจักรยานนะครับ เมื่อเราออกแรงปั่นจักรยานนะครับจักรยานก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับพลังงานที่ใช้ทำให้จักรยานเคลื่อนที่ไปนะครับเราเรียกว่าพลังงานกลนั่นเองครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
เอาละครับจากเรื่องที่อ่านเนี่ยพลังงานไฟฟ้าเป็นอย่างไรครับนักเรียน ตอบได้ไหมเอ่ย อาวีละครับ
พลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานที่ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆทำงานได้ครับ
เยี่ยมมากครับอาวีครูปรบมือให้เลยเนี่ย นักเรียนล่ะครับ รู้จักเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้างครับ คำถามนี้น่าจะตอบได้ง่ายใช่ไหมครับ อาวีล่ะครับรู้จักอะไรบ้างครับ
อืม อาวี่รู้จักโทรทัศน์ พัดลม ตู้เย็นครับ
เก่งมากครับอาวี เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับเช่น ตู้เย็นพัดลมนะครับหรือแม้แต่โทรทัศน์นะครับจะทำงานได้เนี่ยก็ต้องใช้พลังงานไฟฟ้านั่นเองครับ
ครูครับ อาวี่รู้แล้วครับ ที่ครูถามว่าน้ำเย็นที่ครูให้อาวี่ดื่ม ที่ครูนำมาจากตู้เย็นน่ะ ตู้เย็นทำงานได้ก็เพราะมีพลังงานไฟฟ้านี่เองครับ
เก่งมากครับอาวี เราก็จะพบว่าปัจจุบันเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้ามากมายเลยนะครับ ครับ เอาละครับจากเนื้อเรื่องที่อ่านเนี่ยนะครับพลังงานไฟฟ้ามีความสำคัญกับมนุษย์อย่างไรบ้างครับนักเรียน ตอบได้ไหมครับ อาวีล่ะครับ
พลังงานไฟฟ้าให้แสงสว่างครับ
เก่งมากครับอาวี นอกจากพลังงานไฟฟ้าเนี่ยครับจะให้แสงสว่างกับพวกเราแล้วครับ พลังงานไฟฟ้ายังมีความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องใดอีกบ้างครับนักเรียน อ่าตอบได้ไหมครับ อาวี่ล่ะครับ
เราใช้พลังงานไฟฟ้าเพื่ออำนวยความสะดวกในการทำกิจกรรมในสถานที่ต่างๆครับ
ถูกต้องครับอาวี่ การทำกิจกรรมในที่ต่างๆนะครับ เมื่อเรามีพลังงานไฟฟ้าเนี่ยก็จะทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้น อืม นักเรียนลองคิดดูสิครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่เราจำเป็นต้องใช้พลังงานไฟฟ้าแล้วก็ทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้นครับ ตอบได้ไหมครับ อาวี่ล่ะครับ
อืม อ๋อ เราใช้ตู้เย็น แช่น้ำให้เย็นไว้ดื่มใช่ไหมครับ
เก่งมากครับอาวี่ นอกจากนี้นะครับยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกนะครับที่แสดงให้เห็นว่าพลังงานไฟฟ้าเนี่ยช่วยให้พวกเราเนี่ย มีความสะดวกสบายในชีวิตมากขึ้นนะครับอ่าเราลองไปดูคลิปนี้กันดีกว่าครับ ครับ จากคลิปนี้นะครับ มีกิจกรรมใดบ้างครับที่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าครับ ครูคิดว่านักเรียนน่าจะตอบได้นะครับ อาวีล่ะครับ
การดูดฝุ่นที่พื้นกระเบื้องโดยใช้เครื่องดูดฝุ่นครับ
เก่งมากครับอาวี เอาล่ะครับ การที่เรามีไฟฟ้าใช้เนี่ยทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้นอย่างไรครับนักเรียน อาวีล่ะครับ
สะดวกขึ้นครับ ทำให้เรากำจัดผงฝุ่นได้รวดเร็วขึ้น และกระเบื้องก็สะอาดด้วยครับ
เยี่ยมมากครับอาวี นอกจากเครื่องดูดฝุ่นนะครับที่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับ เราก็ยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นนะครับที่ต้องใช้ไฟฟ้าเช่นเดียวกันครับซึ่งก็ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองครับ เอาละครับเราลองมานึกดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าเราไม่มีไฟฟ้าใช้ ตอบได้ไหมครับ อาวีล่ะครับ
อาเวียก็จะไม่สามารถใช้พัดลมมาเป่าให้ลมเย็นๆ ตอนที่รู้สึกร้อนได้ครับ
เยี่ยมมากครับอาวี เราก็อาจจะขาดความสะดวกสบายนั่นเองครับไม่มีพัดลมใช้นะครับ และก็ ไม่มีแสงสว่างจากหลอดไฟฟ้าในตอนกลางคืนนะครับทำให้ไปไหนมาไหนก็ไม่สะดวกนั่นเองครับ เมื่อไฟฟ้าเนี่ยนะครับผลิตได้ไม่เพียงพอกับความต้องการของคนในประเทศ เราควรทำอย่างไรครับเพื่อให้เรามีไฟฟ้าใช้อย่างเพียงพอและก็ใช้ไปนานๆครับ ตอบได้ไหมครับนักเรียน อาวีล่ะครับ
เราควรใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดครับ
ใช่แล้วครับอาวี เราก็ควรใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดนั่นเองนะครับ อ่าเรารู้มาแล้วว่า ไฟฟ้าเนี่ยทำให้ชีวิตของพวกเราเนี่ยมีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ทีนี้ถ้าเราใช้ไฟฟ้าอย่างผิดวิธีจะมีโทษอย่างไรครับนักเรียน ตอบได้ไหมครับ อาวีล่ะครับ
ถ้าใช้ไฟฟ้าผิดวิธีอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ หรือเป็นสาเหตุให้ไฟฟ้าเกิดการลัดวงจรจนไฟไหม้ครับ
เยี่ยมมากครับอาวี นักเรียนนะครับและก็อาวีนะครับก็ควรระมัดระวังในการใช้ไฟฟ้านะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับอย่าใช้สายไฟฟ้าที่ เสื่อมสภาพนะครับ อย่างเช่นสายไฟฟ้าที่มีลักษณะเหมือนดังรูปนี้เลยครับ นอกจากนี้นะครับนักเรียนไม่ควรใช้ไฟฟ้าขณะที่ตัวเปียกนะครับอาจจะทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ครับ เอาละครับ เรามาสรุปเรื่องที่อ่านกันดีกว่าครับนักเรียน นักเรียนสรุปได้ไหมครับ อาวีล่ะครับสรุปได้ว่าอย่างไรครับ
พลังงานทำให้สิ่งต่างๆทำงานได้ พลังงานมีหลายแบบ ไฟฟ้าทำให้เราใช้ชีวิตได้สะดวกสบายขึ้นครับ
อืมเก่งมากเลยครับอาวีครูปรบมือให้เลยครับ ครูขอเพิ่มเติมสรุปจากเรื่องที่อ่านอีกนิดนึงนะครับ จากเรื่องที่อ่านนะครับเราสามารถสรุปได้ว่า พลังงานเป็นสิ่งที่ไม่มีน้ำหนัก ไม่ต้องการที่อยู่แต่แสดงถึงความสามารถในการทำงานของสิ่งต่างๆ พลังงานมีหลายแบบพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแบบหนึ่งที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของเรา การใช้ไฟฟ้าต้องใช้อย่างถูกวิธีเพื่อให้ปลอดภัยและใช้อย่างประหยัดเพื่อให้เรามีไฟฟ้าใช้ไปนานๆครับ ครับเอาล่ะครับเรามาตอบคำถามในหัวข้อรู้หรือยังกันดีกว่าครับนักเรียน ในหัวข้อนี้นะครับมีคำถามทั้งหมดสามข้อนะครับดังนี้ครับ คำถามข้อที่หนึ่ง พลังงานคืออะไร คำถามข้อที่สอง พลังงานมีแบบใดบ้าง คำถามข้อที่สาม ถ้าไม่มีไฟฟ้าใช้จะเป็นอย่างไร ครูจะให้เวลาพวกเราตอบคำถามสักครู่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปตอบคำถามกันเลยครับ ครับ ตอบคำถามกันเสร็จแล้วใช่ไหมครับ อืม เก่งมากครับ ทั้งนักเรียนแล้วก็อาวี่ครับ ครูปรบมือให้เลยครับ ครับ นักเรียนอย่าลืมเปรียบเทียบคำตอบของตนเองที่เคยตอบไว้ในคิดก่อนอ่านนะครับ กับคำตอบที่ตอบในรู้หรือยังนี้นะครับ ว่าเหมือนหรือแตกต่างจากเดิมหรือเปล่านะครับ และก็คำตอบเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับ ครับ ก็จบบทเรียนนี้แล้วนะครับนักเรียน นักเรียนก็ได้รู้ความหมายของคำว่าพลังงาน ได้รู้ว่าพลังงานมีหลายแบบนะครับ นอกจากนี้ก็ยังเห็นความสำคัญของไฟฟ้าที่มีต่อชีวิตของพวกเรานะครับ ในครั้งถัดไปนะครับ นักเรียนจะได้เรียนรู้ว่าพลังงานหนึ่งเปลี่ยนเป็นพลังงานอะไรได้บ้างนะครับ ถ้านักเรียนมีวัสดุอุปกรณ์ดังต่อไปนี้นะครับ ก็ให้เตรียมมาเพื่อทำกิจกรรมได้นะครับ วัสดุอุปกรณ์มีดังต่อไปนี้ครับ ครูก็จะมีกิจกรรมนะครับ มาให้นักเรียนและก็อาวีนะครับ ได้ลงมือทำนะครับ กิจกรรมจะสนุกและก็ตื่นเต้นแค่ไหนนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ครูและก็อาวีนะครับ ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ไปแล้วนะเพื่อนๆ บ๊ายบาย